คุณผู้ชมอยู่กับ ajeerang พอดแคสต์นะครับ เพราะไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนเราจึงต้องเรียนรู้ตลอดชีวิต วันนี้ก็มีสาระน่ารู้มาให้เรียนรู้อีกเช่นเคยนะฮะ เป็นเรื่องที่หลายคนน่าจะเผชิญอยู่ แล้วก็ ไม่รู้จะทำยังไงกับอาการที่เราเรียกว่านอนไม่หลับ นะครับ ซึ่งผม ไปเจอบทความนะครับของโรงพยาบาลพญาไทที่โพสต์ไว้ในเว็บไซต์ของของโรงพยาบาลนะครับ ก็ขออนุญาตนำมาแชร์นะฮะ สำหรับการนอนนะฮะ ทาง National Sleep Foundation ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาบอกว่า เขากำหนดช่วงอายุของคนที่ควรจะใช้เวลานอนนะครับ ว่าถ้าเราอายุเท่าไหร่เราควรจะนอนกี่ชั่วโมงอะไรแบบนี้เอาไว้ ตามช่วงอายุดังนี้นะครับ สำหรับวัยทารกนะฮะแรกคลอดถึงสามเดือนเนี่ยเขาบอกว่าควรจะนอน สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ชั่วโมงต่อวัน แต่ถ้าเป็น สี่ เดือนถึงหนึ่งปีเนี่ยควรจะนอน สิบสองถึงสิบห้า ชั่วโมง ในขณะที่วัยแบบหนึ่งขวบถึงสองขวบนะฮะควรนอน สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ชั่วโมง วัยก่อนเข้าเรียนอายุประมาณ สามถึงห้า ปีก็ประมาณอนุบาลนะครับควรนอน สิบถึงสิบสาม ชั่วโมง แล้วพอเข้าโรงเรียนแล้วนะฮะวัยประถมควรเข้านอนประมาณ เก้าถึงสิบเอ็ด ชั่วโมง วัยรุ่น สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ปีควรนอน แปดถึงสิบ ชั่วโมง แล้วพอมาเป็นวัยผู้ใหญ่อายุ สิบแปดถึงยี่สิบห้า ปีควรนอนให้ได้ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมง และเช่นเดียวกับวัยผู้ใหญ่นะครับอายุ ยี่สิบหกถึงหกสิบสี่ ปีควรนอน เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงเช่นเดียวกัน อันนี้คือเวลาจำนวนชั่วโมงนะฮะที่เขา ทำข้อมูลมาแล้วว่าเราควรจะนอนประมาณเท่านี้ แต่ ถึงแม้ว่าเราจะพยายามนอนนะครับ บางทีเราก็จะเจออาการที่เรียกว่านอนไม่หลับ หรือนอนไม่สนิทนะครับ เรียกว่า fragment sleep นะฮะ ซึ่งมันเกิดจาก ระบบการสั่งการ การนอนหลับในสมองเนี่ยมีความผิดปกติ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า circadian rhythm sleep disorder นะครับ หรือว่ามีโรคประจำตัวบางอย่าง เช่นโรคหอบหืด กรดไหลย้อน โรคซึมเศร้า ภูมิแพ้ หรือ ประเภทที่มีการทำงานหรือใช้ชีวิตเนี่ยสลับเวลากลางวันกลางคืน อันเนี้ยเราจะเจอปัญหานอนไม่หลับได้ นะครับ อย่างผมเองเป็นภูมิแพ้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีปัญหาการนอนยากเหมือนกันในบางวันนะครับ ก็คือ พอมันอากาศมันฟุดฟิตฟุดฟิตอ่ะ ผมก็จะต้องแบบตื่นขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะว่าคัดจมูกหรืออะไรแบบเนี้ย ทีนี้ ไม่ว่าจะอาการไหนนะครับ เรามาดูวิธีการนะฮะในการช่วยละกัน ที่จะทำให้เราเนี่ยหลับหลับได้ง่ายขึ้นนะครับ มีอะไรบ้างมาดูกัน อย่างแรกเลย ออกกำลังกายช่วงเย็นๆนะ ประมาณสักครึ่งชั่วโมง แล้วก็ใช้เวลา ในช่วงที่ออกกำลังกายเนี่ยให้ห่างจากเวลานอนประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมง ก็สมมุติถ้าเรานอน ห้าทุ่ม เราก็ควรจะออกกำลังกายประมาณสัก ห้าโมงเย็นนะครับ อย่างที่สองครับ ทานกล้วยหอม กล้วยหอมเนี่ยตัวผิวมันนะฮะจะมีฤทธิ์เหมือนยานอนหลับ แล้วก็มีกรดอะนุกรดอะมิโนที่ชื่อว่าทริปโตฟานนะครับ ซึ่งจะเปลี่ยนเป็นเซโรโทนิน ทำให้เราเนี่ยง่วงนอน รู้สึกคลายเครียด คลายกังวล แล้วก็หลับสบายขึ้นนะครับ กล้วยหอมก็ช่วยได้ หรือสามนะหลีกเลี่ยงอาหารหนัก แล้วก็อาหารรสจัดก่อนนอน เพราะว่ามันต้องย่อยใช่ไหม แล้วถ้าเกิดมันย่อยนานย่อยยากนะครับผม พวกอาหารรสจัด อาหารที่ย่อยยากๆเนี่ยนะครับ เนื้อหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วกินใกล้ๆก่อนนอนเนี่ยจะทำให้เราหลับยากนะครับ เพราะงั้นเราก็ควรจะหลีกเลี่ยง หรือให้มื้อเย็นมันห่างจากเวลานอนสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เพื่อให้เวลามันย่อยอาหาร ข้อสี่ก็หลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟนะครับ ชากาแฟแอลกอฮอล์หรือเครื่องดื่มที่มันกระตุ้นประสาทนะฮะ เว้นระยะสักประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยก่อนที่จะนอนนะครับ เพราะงั้นถ้าคุณดื่มกาแฟแล้วคุณจะนอนเนี่ยคุณนอนไม่ได้หรอกนะ ข้อห้า ผ่อนคลายร่างกายครับ แล้วก็จิตใจด้วย มีวิธีการหนึ่งที่ทำได้ก็คืออาบน้ำอุ่นนะ พออาบน้ำอุ่นเนี่ยร่างกายเราจะรู้สึกว่ามันมันร้อนนะครับ ก็จะมีการระบายความร้อนนะครับ ลดความร้อนในร่างกายออกไป แล้วตัวเราพอมันเย็นตัวตัวเย็นลงนะครับ มันก็จะเข้าสู่ภาวะที่หลับง่ายขึ้น หรือบางคนก็จะใช้วิธีฟังเพลงอ่ะก็ได้นะครับ แต่ขอเป็นเพลงเบาๆ เพลงบรรเลงนะครับ ไม่ใช่เพลงเฮฟวี่หรืออะไรอย่างนี้ อันนี้จะนอนไม่หลับเนาะ หรือบางท่านก็ทำสมาธิสวดมนต์อันนี้ก็ช่วยได้นะครับ เราเรียกว่าเป็นการผ่อนคลายร่างกายแล้วก็จิตใจ ข้อที่หก จัดระเบียบห้องนอน แล้วก็จัดการสิ่งรบกวนนะฮะ เช่นปิดไฟ ปิดอุปกรณ์ต่างๆที่มีแสงมีเสียงนะครับ เพื่อให้มันมืดที่สุดเท่าที่จะทำได้ เงียบที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อให้ร่างกายเนี่ยสร้างเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนทำให้เราง่วงครับ เมื่อถึงเวลานอนเนี่ยเมลาโทนินมันควรจะหลั่งออกมาเยอะๆนะฮะ ทำให้เราหลับสบาย แล้วก็ข้อที่เจ็ดนะครับ หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่นะฮะ หรืออยู่ใกล้กับคนสูบบุหรี่ เพราะนิโคตินเนี่ยจะทำให้เราหลับยากนะฮะ แล้วก็ตื่นบ่อย จากการกระตุ้นประสาทของนิโคตินนั่นเอง ข้อแปด พยายามกำหนดเวลาเข้านอนให้เป็นเวลานะครับ เช่น ก่อนห้าทุ่ม หรือเราก็ตื่นก่อนหกโมงเช้านะฮะ เพราะฮอร์โมนที่เร่งการเจริญเติบโตเนี่ยนะครับ หรือฮอร์โมนที่ช่วยซ่อมแซมร่างกายเนี่ยจะหลั่งมากสุดคือประมาณห้าทุ่มถึงตีสี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงห้าทุ่มถึงตีสี่ควรจะหลับให้สนิท มันก็เลยเป็นที่มาของการพยายามให้นอนให้ได้ก่อนห้าทุ่มนะครับ แล้วก็ตื่นก่อนหกโมงเช้านั่นเอง แล้วก็ข้อสุดท้าย เมื่อหลังตื่นนอนทุกวันนะครับ ควรให้ ผิวเราเนี่ยได้โดนแสงบ้าง ให้ร่างกายได้สังเคราะห์วิตามินดีนะ เพราะงั้นการถ้ามีโอกาสนะครับ มีเวลาตื่นแล้วเนี่ยออกไปรับแดดวันละสัก ห้าถึงสิบ นาทีในช่วงเช้าๆ ก็จะทำให้ กลางคืนถัดไปครับเป็นการหลับที่สนิทและมีคุณภาพมากขึ้นนะ และตัววิตามินดีที่ได้จากแสงแดดนะครับ ก็ยังเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระตามธรรมชาติป้องกันโรคได้ด้วย นี่คือ เก้า ข้อนะครับ ในการที่จะช่วยให้เราเนี่ย นอนได้ง่ายขึ้น นะ เพราะงั้นนะครับ หลายคนคิดว่าเฮ้ยเราทำงานหนักในตอนกลางวันเนี่ย เราก็อยากหาเวลาพักผ่อนบ้าง แต่หลายคนเนี่ยเลือกพักผ่อนด้วยการใช้สายตาใช้หูใช้เสียงใช้อะไรต่างๆนะครับ เช่น นั่งดูซีรีส์นะครับ ไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนนะ เล่นอินเทอร์เน็ตเล่นมือถือนะครับ เพราะรู้สึกว่าอยากจะเอาคืนชีวิตที่ทำงานหนักมาทั้งวัน แต่ลืมไปนะครับว่าการพักผ่อนจริงๆแล้วที่ดีที่สุดเนี่ยคือการนอนหลับ ไม่ใช่การทำกิจวัตรประจำวันที่เราชอบ เพราะมันไม่ใช่การพักร่างกาย นะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับ การนอนเนี่ยเป็นการใช้เวลาถึงหนึ่งในสามของชีวิตเราเลยนะครับ ถ้าจะนับรวมๆกันแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นการนอนจึงสำคัญ นะ ไม่ ไม่ใช่แค่เฉพาะจำนวนชั่วโมงที่นอนนะครับ ช่วงเวลาของการนอนด้วยนะ ห้าทุ่มถึงตีสี่ ตีห้าเนี่ยเป็นเวลาที่ดีนะครับ นับไปแล้วก็ประมาณสักหกชั่วโมง แต่ว่า ใครจะนอนตีสามตื่นเก้าโมงแล้วบอกว่าหกชั่วโมงเหมือนกันเนี่ยอาจจะไม่ใช่ เพราะว่ามันก็จะมีเรื่องของฮอร์โมนในร่างกายนะฮะที่จะหลั่งออกมาในช่วงเวลาที่เหมาะสมนั่นเอง นะครับผม เพราะฉะนั้นฝากดูแลตัวเองด้วย เพราะว่าผมว่าการนอนมันเป็นพื้นฐานของของทุกสิ่งทุกอย่างเลย ของโรคภัยไข้เจ็บ ของความสดชื่น ของสมอง ของอะไรที่เราจะเอาไปใช้ในระหว่างวัน เพราะฉะนั้นถ้าพื้นฐานตรงนี้ไม่ดีแล้ว เรื่องใดๆมันก็น่าจะ ไม่ดีตาม นะครับงั้นฝากเรื่องการนอนด้วยครับ และนี่ก็คือ ajeerang พอดแคสต์ในวันนี้ เพราะไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนนะครับ เราจึงต้องเรียนรู้ตลอดชีวิต และพบกันใหม่ในโอกาสหน้า ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ